ในที่สุดค่ะ ติ๊กก็เจอตัวพี่โยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่โยจาก Life Audio นะคะ
ครับ ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Life ห้องของ Life Audio นะครับผม
ค่ะ
ครับ
ตามหาตัวพี่โยยากมากเลย เราจะต้องคุยกันนานนิดนึงเนาะพี่
<laughs> ครับได้ครับยินดีครับผม
พาหนูชมห้องหน่อยค่ะว่าห้องเนี้ยทำไมคึกคักเป็นพิเศษเลยในปีนี้
ครับผม อ๋อพอดีว่าวันนี้งานเนี้ยนะครับห้องของ Life Audio ห้องนี้นะครับเราจะโชว์ที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง Channel นะครับเป็นโดยที่เราจะใช้ลำโพงเนี่ยคือ
ค่ะ
Focal Cora รุ่นใหม่ นะครับผมโดยทั้งหมด
ค่ะ
ห้า Channel เนี่ยจะเริ่มจากเอ่อ Focal Focal Cora แปดหนึ่งหก นะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
Focal Cora Center นะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
Focal Cora แปดศูนย์หก ด้านหลังที่เป็น Surround
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ครับผมอ่านี่คือ Surround นะครับ
อ่ะเราขออนุญาตพูดตัวนี้ก่อน ไหนๆเราก็มาจอดอยู่ตรงนี้แล้ว
ได้ครับ ได้ครับผม
รู้สึกว่าเขาหน้าตาเหมือน bookshelf เลย ทำไมเขาเป็น surround ได้ด้วยล่ะคะ
เอ่อ bookshelf เนี่ย bookshelf เนี่ยเราสามารถนำมาใช้เป็นลำโพง surround ได้นะครับผมครับก็โดยที่เราเราวางอย่างเงี้ยนะฮะวางให้มันสูงกว่าตำแหน่งปกติที่เราจะฟังเพลงเล็กๆนะครับก็วางขึ้นมานะครับผมหรือหรือถ้าอยากจะใช้ลำโพงที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
surround จริงๆเลยเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Focal Cora Surround นะครับผมตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับเป็นลักษณะของ
ค่ะ
on wall นะครับติดติดได้ติดบนผนังได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้คือรุ่นใหม่นะครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ในในงานนี้นะครับในงานนี้โปรโมชั่นของ Focal เองมันจะเป็นชุดลำโพงดูหนังนะครับ
ค่ะ
จากราคาแสนกว่าบาทเนี่ยในงานเนี่ยเราเหลือ
อืม
เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมคือ
แสนกลางๆ แสนปลายๆเนี่ย ตัดทิ้งไปเลย
ใช่เหลือเหลือในงานเนี้ย
อ้าว
เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนี่คือนี่คือ
ค่ะ
Focal กับ Unity Atom นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งในห้องนี้นะครับ
วันนี้เรามีมาโชว์ด้วยไหมคะ
มีครับตัวนี้คือ Unity Atom นะครับซึ่งสามารถ bypass มาเข้า เอ วี อาร์ ไว้สำหรับขับลำโพงคู่หน้าในการดูหนังได้นะครับนั่นหมายถึงว่าห้องนี้ที่ที่เป็นอย่างนี้คือสามารถจะดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับผม
ค่ะ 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 อืม
ครับ
ก็คือบ้านไหนที่คุณผู้คุณผู้ชายอาจจะชอบฟังเพลง
ต้องการ ใช่เขาต้องการสองอย่างเลย
ค่ะแต่คุณภรรยากับคุณลูกอยากจะดูการ์ตูน
ครับ
อยากจะดูหนังที่เป็นไซไฟที่จะต้องมีเสียงที่ให้ความสมจริง
ดูหนังใช่ ใช่ ใช่ครับผม
เซตนี้สามารถทำได้
เส้นนี้ทำได้นะครับผมครับ
ค่ะ แล้วเซตนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเหมาะสำหรับห้องขนาดเท่าไหร่ขึ้นไปหรือห้องประมาณไหนคะ
ครับ จริงๆจริงๆห้องเนี้ยนะครับจะเป็นห้อง living room ก็ได้นะครับเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่ได้มีแบบห้องดูหนังเฉพาะนะครับ ก็เราก็สามารถไปตั้งไว้ในห้องห้อง
ค่ะ
living room ของเขาได้เลย สร้างความสุขให้กับในบ้านของเขานะครับผมครับ
อืม ค่ะ วันนี้ Life Audio นะคะ มาบุก BAV Show สองพันยี่สิบ
ครับ
ทั้งที
ครับ
ห่างกันมา หนึ่ง ปีค่ะพี่โย
ครับผมใช่ครับ
มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากเราอีกไหมคะ
เอ่อในงานเรามีสองโปรโมชั่นนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้ต้องไปที่ไหนอ่ะ
มาที่โรงแรม for เอ่อเมอร์เคียว
ค่ะ
ในงาน BAV ชั้นสิบสี่
ค่ะ
นะครับผมที่ห้องนี้ห้อง
ค่ะ
Life Audio ดูหนังในระบบ ห้าจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าจบงานนี้ไปค่ะอยากจะไปดูเป็นเซตฟังเพลง
ครับ ครับ ครับ
อยากจะไปทำห้อง
ครับ
home theater โดยเฉพาะเนี่ย
ครับผม
สามารถไปเจอกับพี่โยได้ที่ไหนคะ
เออจริงๆเราสามารถเจอกับพี่พี่ทางร้าน Life Audio ได้นะครับเอ่อจริงๆแล้ว
ค่ะ
Life Audio เนี่ยจะอยู่ที่ชลบุรีนะครับ แต่ก็สามารถโทรหาเขาได้เพราะพี่หน่อย
ค่ะ
Life Audio เขาสามารถ service คุณได้ทั่วประเทศนะครับผม
อืม ไม่ว่าคุณจะมาจากจังหวัดไหนภูมิภาคไหนก็แล้วแต่
ครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
อยากจะได้เซตไหน
ครับ
เดี๋ยวเราไปจัดเซตให้ถึงที่บ้านเลย
ครับ ใช่ครับผม
เอาละค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยกับ
ครับ
สอง โปรโมชั่นนะคะ จาก Life Audio ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โยมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
สวัสดีค่ะ มนาบุญยวี BAV Smart Idol ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และกำลังเป็นครูสอนเต้นอยู่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ นาวก็จะมาเชิญชวนทุกคนมาที่งาน BAV SHOW สองพันยี่สิบ ค่ะ ภายในงานก็จะมีเครื่องเสียงและโฮมเธียเตอร์ให้ทุกคนได้รับชมมากมายเลยนะคะ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
ในวันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคม ที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียว กรุงเทพฟอร์จูนนะคะ อย่าลืมมาพบนาวและเพื่อนๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะ วันที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ อย่าลืมนะ
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해.